แม่คะเย็นนี้มีอะไรทานบ้างคะ
จ๋า
ออมหิวจะจะกินพี่ธันวาได้ทั้งตัวแล้วเนี่ย
นี่ออม เขามีแต่กินควายได้ทั้งตัว
ออมหมายถึงช้างแล้วพี่ธันวาจะด่าตัวเองทำไมล่ะคะ เออแม่คะแล้วพี่ปันยังไม่กลับมาอีกเหรอคะ
อืมเมื่อกี้เขาเพิ่งโทรมาบอกแม่จ้ะว่าเขากำลังเคลียร์งานที่แคลอรี่อยู่วันนี้คงจะกลับดึกหน่อย นึกๆไปอ่ะ แม่ก็เป็นห่วงปันเขาเหมือนกันนะ งานหนักเหลือเกินไม่รู้มีเวลาพักผ่อนบ้างหรือเปล่า
แต่ไม่เหมือนพี่ธันวาเลยนะคะ ไม่เคยเห็นทำงานล่วงเวลาเลย
ออม ถ้าพี่ทำงานล่วงเวลาเนี่ยผู้โดยสารจะคิดกับพี่ยังไง เออสวัสดีครับผมผู้ช่วยกัปตันธันวาครับวันนี้ผมขอทำงานล่วงเวลาด้วยการพาทุกท่านบินรอบสนามบินเป็นเวลาสามชั่วโมงครับขอบคุณครับอย่างนี้เหรอพี่ก็โดนผู้โดยสารด่าตายสิ คุณอาครับ อาตั้มไปไหนครับ
ไปเล่นกีฬาจ้ะ
ฮะ พ่อนี่นะคะเล่นกีฬา
อืม
แม่อย่าบอกนะคะว่าพ่อเขาไปแข่งกินมาราธอน
ไม่ใช่เขาไปตีกอล์ฟกับคุณหมง อืมวันนี้วันแรกเลยนะ ดูกลับมาจะบ่นอะไรบ้างหรือเปล่า
โอ้ย เออ
มาแล้ว
โอ้ย
เป็นไงบ้างจ๊ะพ่อตีกอล์ฟอ่ะ
งานงั้นนะแม่ มันก็เพลินดีนะแต่ว่าพ่อคงไม่เอาจริงเอาจังกับมัน
โอ้ย หนักโคตรหนัก โอ้ย นายครับไอ้ชุดกอล์ฟที่ซื้อมาใหม่ไปไว้ที่ไหนดีครับ
เฮ้ย
ตีกอล์ฟวันแรก ซื้อครบชุดขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะพ่อ
ก็ พ่อเกรงใจพี่หมงเขาต้องไปยืมเขาแล้วก็ไม่อยากไปเช่ามันไม่เข้ามือแม่พ่อก็เลยซื้อไปงั้นแหละ
คุณอาครับของผมก็มีทำไมไม่ยืมผมครับ
เฮ้ยถ้าว่าของอย่างนี้เขาไม่ยืมกันนะ
ไหนบอกว่าไม่จริงจังไง
ไม่ได้จริงจังหรอกแม่พ่อก็ซื้อไว้แต่มันก็ มันลงทุนเพื่อสุขภาพนะแม่
จ้า
ผมบอกคุณหมอแล้วไงครับคุณหมอครับ <laughs> กอล์ฟนะมันสนุกกว่าที่คิดเวลาติดแล้วมันเลิกยากครับผม
เอาเดี๋ยวพี่บอง
ครับ
แล้วถือรองเท้ามาทำไมไม่ใส่อ่ะ
กลัวมันเก่า
โอ้
ซื้อมาเนี่ย <laughs> ผมเนี่ยกว่าจะเลิกได้เบิ้มต้องพาไปเลิกวัดถ้ำกระบอกครับอ้วกออกเป็นลูกกอล์ฟโอ้โหไม่รู้ครับผม
พูดเป็นเล่นไปได้
ครับ
ไหนๆก็มากันแล้วเราไปทานข้าวกันเลยดีกว่านะคะเชิญคุณหมงด้วยนะคะวันนี้
ได้ครับขอบคุณครับ
ไปพ่อไป
เออวันนี้พ่อยังไม่ทานนะแม่พ่อเพิ่งออกกำลังกายมา
อ้าว
เดี๋ยวลืมพี่หมงเราไปซ้อมกันดีกว่าไหมครับเดี๋ยวลืมวงเดี๋ยววงหายนะ
ลุงงงครับ
ครับ
กางเกงสวยจริงๆครับ
คิดจะชมและคิดว่าจะยกลูกสาวให้อ่ะเหรอ ไม่มีทาง นี่ใส่เอาฮาวเว้ย
ครับไปไปไปพี่หมงไปเดี๋ยวมานะแม่นะ
นายหญิงครับ อาการอย่างนี้นะพูดได้คำเดียวเข้าเส้นครับ
ดูซิว่าจะไปได้สักกี่น้ำ
โอ้โหคุณอาครับมุมนี้นี่เหมือนรอดี้แมนลอยเลยครับ
ก็ซ้อมมาทั้งวันก็อย่างนี้แหละนะ
โอ้โหคุณอา ยังกับไทเกอร์วูดเลยครับ
มันต้องบวกกับพรสวรรค์บ้าง
ครับครับโอ้โหคุณอาครับยังกับเดวิดเบ็คแฮมเลยครับ
เฮ้ย มันกอล์ฟไม่ใช่บอล
ครับผมล้อเล่นครับคุณอา
โอ้ ท่านว่า
เอาใหม่ครับคุณอาเอาใหม่มุมนี้มุมนี้ครับคุณอา
อ่า
โอ้โหคุณอาครับมุมนี้เหมือน เหมือน เหมือนเมียจะมา
อะไรเนี่ย ป่านนี้ยังไม่อาบน้ำอาบท่าอีกเหรอ แล้วพ่อจะนอนกี่โมงมันจะมากไปแล้วนะจ๊ะ พ่อซ้อมตั้งแต่เย็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวซ้อมพัดเดี๋ยวซ้อมวงอะไรของพ่อเนี่ย ดูสิ ลูกเกลื่อนกลาดเต็มบ้านไปหมดละ
แม่อยากให้พ่อออกกำลังกาย พ่อก็ออกกำลังกายพ่อก็ซ้อมกอล์ฟพ่อไม่ได้การอะไรเลยทั้งวันนี่ป่านนี้คอเลสเตอรอลพ่อลงหมดตัวแล้วนะ
ความอดทนแม่ก็จะหมดเหมือนกัน
อุ้ย เอ๊ะ อยู่ดีๆรู้สึกง่วงขึ้นมาเดี๋ยว ดึกแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ
เบคแฮมกลับมา
ครับ
พ่อ
อืม
ขึ้นไปอาบน้ำนอนเถอะพรุ่งนี้พ่อต้องไปทำงานแต่เช้านะ
โอ้แม่พ่อกำลังตีโดนเลยเนี่ยพ่อกลัวพ่อนอนแล้วตื่นมาแล้วพ่อลืมวงหมดแล้วมันจะตีไม่โดนนะแม่ ทำไมแม่ไม่เชื่อเหรอ ดูเหมือนพ่อไม่เชื่อพ่อแม่น เดี๋ยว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  แม่คอยดูนี่แล้วกันเดี๋ยวนี่เอา พริกไทยเนี่ยจ้ะ อืม พ่อจะพัดให้ดูถ้าเกิดพ่อพัดโดนนะ พ่อได้ซ้อมต่อตกลงวะ
แต่ถ้าไม่โดน พ่อต้องเก็บลูกกอล์ฟให้หมด แล้วขึ้นไปนอน
คุณอาครับจะดีแล้วครับพัดมาตั้งนานยังพัดไม่โดนเลยนะครับ
อยู่ใกล้เมียมันฮึกเหิม อามั่นใจยังไงก็ต้องโดน
ครับครับ
นี่เดี๋ยวเตรียมถ่ายเลยนะ
ได้เลยครับ
อาไม่อยากให้อาราดาเนี่ยพลาดวินาทีสำคัญไป
ได้เลยครับคุณอาโอ้ยจัดให้สวยๆเลยครับ
อ่ะ
เอาละครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับคุณอาแป๊บหนึ่ง
ดูนะแม่ เดี๋ยวก็
โอ้โหดูท่าสิครับสุดยอดเลย
เหมือนในทีวีไหม
กล้องพร้อมครับคุณอากล้องพร้อม
อะไรอะพ่อ
เห็นไหมโดนตั้งหลายลูก
เอางี้เลยครับคุณอา
อยากซ้อมต่ออะ
ไม่ต้องมาพูดเลย เก็บลูกกอล์ฟแล้วขึ้นไปนอนได้แล้ว ต่อไปเนี้ยนะแม่ไม่ให้พ่อตีกอล์ฟในบ้านอีกต่อไปแล้ว ดูสิเนี่ย เกลื่อนกลาดเต็มบ้านไปหมดเนี่ยใครก็เดินมาเหยียบแล้วหกล้มเข้าหัวล้างข้างแตกจะว่ายังไงฮะ
โอ้แม่นี่มันดึกดื่นป่านนี้นะใครก็จะมาเหยียบแล้วแม่ใช่ไหมนาวา
ครับครับครับใช่ครับ
อืม
แม่คะนมสตรอเบอรี่ออมยังเหลือไหมคะ ออมอยากกิน
เห็นหรือยังล่ะพ่อ ใครล่ะที่จะรู้หกล้มอ่ะ
โอ๊ย
ออม รู้ปะเนี่ยถ้าเดินแกอะเหมือนอาม่าฉันมากเลย
โอ้ดิ
เฮ้ยแซวแค่เนี้ยด่าถึงพ่อเลยเหรอ
เปล่าฉันหมายถึงว่าพ่อฉันซ้อมกอล์ฟจนฉันซวยไปด้วยเลยเนี่ยเหยียบแล้วก็ อยู่ท่าเนี่ย
โอเคโอเค
เนี่ย เป็นเป็นเป็น
พวกเธอทำอะไรอ่ะ พวกเธอเอากาวมาทาเก้าอี้ครูทำไม
เงียบไปเลยนะออม คืนเอาเรื่องนี้ไปบอกครูเธอโดนดีแน่
ก็เอาสิเขาจะได้รู้กันว่าผู้ชายทำร้ายผู้หญิง
ได้ ฉันไม่ทำร้ายเธอก็ได้ แต่ถ้าเป็นยายฟ้าไม่แน่
อุ้ย
กำลังหมั่นไส้อยู่พอดีเห็นว่ากำลังเกาะแกะกับพี่เบนซ์อยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาล่ะช่วงนี้ก็ใกล้จะสอบกันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยครูจะทวนเรื่องแกรมมา ใครรู้บ้างว่าแกรมมาคืออะไร
แกรมมาคือค่ายเพลงดังย่านอโศกครับ
นั่นมันแกรมมี่ ตกลงจะมีใครตอบไหมเนี่ย
อย่าค่ะ อ๋อ ออมกำลังจะตอบว่าแกมมาคือไวยากรณ์ในภาษาอังกฤษค่ะ
เก่งมากเลยจ้ากวินธิดา แล้วใครรู้บ้างว่า tense ทั้งทั้งหมด สิบสอง tense เนี่ยของภาษาอังกฤษเนี่ยมีอะไรบ้าง
อย่าค่ะ Future simple ค่ะ
ถูกต้อง
อย่าค่ะ Future continuous ค่ะ
ถูกต้องจ้ะ
อย่าค่ะ Future พักบางแคค่ะ
ผิด
Future พักรังสิตค่ะ
ผิด
เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ
นี่กวินธิดา ครูให้เราอ่ะบอกชื่อของ tense ไม่ได้บอกชื่อห้าง ถ้าตอบไม่ได้ให้เพื่อนคนอื่นเขาตอบสิ
แต่ออมอยากช่วยค่ะ
ก่อนจะช่วยคนอื่นอะ เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าไหม
เป็นยังไงบ้างคุณครูมนัญชยาเด็กๆดื้อไหม
ไม่เลยค่ะ เด็กๆกันน่ารัก
ผมขออยู่ดูการสอนของครูหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องเกรงเด็กๆ เรียนกันไปตามปกตินะ คิดซะว่าป๋าไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ เพราะเดี๋ยวแป๊บๆป๋าก็ลุกไปละ
ฉันกลัวว่าป่าจะไม่ได้นั่งแป๊บแป๊บฉันกลัวว่าป่าจะได้นั่งยาวยาว
เอาล่ะเอาล่ะ เรามาต่อกันดีกว่า tense ต่อไปมีอะไรบ้าง
Present Simple Present Continuous Present Perfect Present Perfect Continuous และ Past Tense ครับ
โอ้โห เก่งมากเลยนะตาชัยขอเสียงปรบมือให้นาตาชัยหน่อยค่ะ
เอาละทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดีนี่นะ งั้นป๋าขอตัวเดินไปดูห้องอื่นก่อนนะ อื้อหือเต็มสองแก้มเลย
อ้าวผอยังยังไม่ไปอีกเหรอคะ
ก็อยากจะไปอยู่เหมือนกัน แต่มันติด
ติดใจเหรอคะ
ติดก้นเนี่ย ใครเอากามาทาเก้าอี้ ฝีมือใครเนี่ย